สวัสดี พี่น้องโรงเรียนช่างกลขอสอทบ ได้กลับไปเยี่ยมโรงเรียนกันบ้างไหม ตั้งแต่จบมายังไม่เคยกลับไปเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่เลย ติดงานนี่หว่า ที่พวกคุณพูดมาก็แค่ข้ออ้างเท่านั้น ยังนายจะไปรู้อะไรอ่ะ ใช่ ฉันไม่รู้ แต่สิ่งที่ฉันรู้ก็คือพวกนายเป็นศิษย์ลูกมาตุลี ช่างกลชั้นดี กองทัพบก ชาวเหลืองเลือดหมูเอ๋ยนานแค่ไหนแล้วที่เราห่างหายยังจำกันได้ไหม จงออกมาแสดงให้โลกเห็นความสามัคคีของพวกเรา งานครบรอบ ห้าสิบเก้า ปีของโรงเรียน คืนสู่ลานพลศรินทุหกแปด กลับไปเจอกัน ได้ฉันจะไป นายไปฉันก็ไป เจอกันพวกเยี่ยมมาก ฉันจะรอเจอนาย ฉันอยากให้ทุกคนเอาอย่างเขา วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี โรงเรียนช่างกลขอสทบ กลับไปเจอเพื่อนพี่น้อง กลับไปกราบครู อาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา กิจกรรมช่วงเช้าที่โรงเรียนทหารขนส่ง พวกเราทุกคนจะกลับไป กิจกรรมช่วงเย็นที่ร้านแลนด์มาร์คเขตสายไหม กรุงเทพ ที่นั่นมีคอนเสิร์ตวงคาราบาว รอต้อนรับพวกนายอยู่ ขอเสียงหน่อย ชาวช่างกลขอสทบ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พวกเราจะกลับไปเจอกัน
เราเหล่าศิษย์ลูกมาตุลีช่างกลชั้นดีกองทัพบกลำเลิศดังหยกงามน้ำดีที่สุดสำคัญ
ในถิ่นลานพลศรินทุพวกเราล้วนมุมานะมันเรื่องเลือดหมูทองสถาบันมิ่งขวัญเชิดชู